สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เข้ามาสรุปสองตัวล่างให้นะครับ สรุปสองตัวล่างให้นะครับ ผมจะใช้สูตรนี้นะครับยี่สิบสี่คู่ชุดล่างนี้นะครับมาสรุปให้นะครับก็พร้อมเอา เด่นมาตัดให้นะครับเด่นมาตัดให้ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมางวดวันที่อะไรนะครับหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับผมก็ได้เอาสี่นะครับ สี่ตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาตัดภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับก็พอดีก็ได้หกชุดนะครับ พอดีเลขสี่ก็หลุดขึ้นบนนะครับ สามตัวบนก็ออกเลยนะครับศูนย์ สี่ สี่นะครับ ก็ เลขสี่นี้ก็มาติดอยู่บนนะครับพอดีล่าง ก็หลุดไปนะครับไม่มีนะครับพอดียี่สิบสี่คู่ชุดนี้ก็มาชุดนี้นะครับมาตัวกลับนะครับสอง สาม สาม สองนี้นะครับมาแถวนี้นะครับแล้วงวดนี้นะครับงวดนี้ผมก็จะเอาเด่นมา ตัดให้เหมือนเดิมนะครับว่างวดนี้จะมาแถวไหนกันนะครับ ว่างวดนี้จะมาแถวไหนกันภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับผมจะใช้ เด่นตัวไหนมาตัดให้สูตรตัวไหนมาตัดให้นะครับ ผมก็จะใช้สูตรสองสูตรนี้นะครับท่านผู้ชม สองสูตรนี้นะครับผมก็เอามา มาจับชนกันแล้วนะครับ คิดว่ามันก็น่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อนะครับ ก็ถ้าสองสูตรนี้ก็ สูตรนี้ได้สองตัวสูตรนี้ได้ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็พอดีเป็นงวดแรกนะครับก็มาชนเลขเก้าพอดีผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่เก้าสี่นะครับก็จะมาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชมสองสูตรนี้นะครับ และถัดมาก็ได้สองกับสามนะครับสูตรนี้ได้สามตัวเดียวก็มาชนเลขสามก็ออกอยู่สาม เจ็ดนะครับ และถัดมาก็ได้สี่กับห้า สูตรนี้ก็ได้ห้าตัวเดียวนะครับก็ชนเลขห้าก็มาห้า เก้านะครับสูตรนี้ได้เก้ากับศูนย์สูตรนี้ได้เลขศูนย์ตัวเดียวก็มาชนอยู่ที่เลขศูนย์ก็มาศูนย์ ศูนย์งวดที่ผ่านมานะครับที่ออกเบิ้ลนะครับ และถัดมา สูตรนี้ได้สองกับสามสูตรนี้ได้สามก็มาชนอยู่ที่เลขสามนะครับ ก็มาอยู่ที่สาม สองก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แล้วงวดนี้นะครับงวดนี้ได้แปดกับเก้าสูตรนี้นะครับแล้วงวดนี้ก็ได้เก้าตัวเดียวนะครับก็จะมาชนอยู่ที่เลขเก้า ว่าจะมาหรือเปล่านะครับงวดนี้ผมก็จะมาเป็นตัวเด่นมาตัดภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะใช้เด่นตัวนี้นะครับ วิ่งนะครับ เก้านะครับ ให้วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับ เก้าอ่าเขียนตัวใหญ่หน่อยครับเพื่อจะได้เห็นนะครับ นะครับ ให้แค่เลขเก้าตัวเดียวนะครับวิ่งนะครับ วิ่งเก้านะครับนะครับ ให้ตัวเดียวนะครับ ก็จะมาตัดภายในยี่สิบสี่คู่ชุดนี้ให้นะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับเลขเก้าตัวนี้นะครับเผื่อโชคดีนะครับท่านไหนชอบวิ่งก็ลองไปวิ่งดูนะครับ ขึ้นบนล่างด้วยก็ดีนะครับตัวเลขก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมาผมให้เลขสี่ตัวเดียวพอดีก็ขึ้นบนนะครับเลขสี่ล่างไม่มีเลยนะครับ ก็งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ชุดไหนที่ติดเลขเก้า ก็จะมีแถวนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ติดเลขเก้าก็จะมีแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็มีแค่หกชุดนะครับท่านผู้ชม หกชุดนี้ผมก็จะมาล่างไว้ตรงนี้ให้นะครับที่สรุปสองตัวล่างนะครับนะครับ ก็จะได้เด่นแล้วนะครับเด่นก็แค่ เด่นนะครับ ได้เด่น หกชุดนะครับ เดี๋ยวเคาะเจาะให้นะครับว่า เด่นสุดนี้จะได้กี่ชุดนะครับ ก็จะมีสองเก้าใช่ไหมครับท่านผู้ชม สองเก้า แล้วก็จะมีสามเก้า แล้วก็มีสี่เก้านะครับ ครับ แล้วก็จะมีห้าเก้า แล้วก็หกเก้านะครับ แล้วก็เจ็ดเก้า ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมได้เด่นแค่หกชุดนะครับ เดี๋ยวมาเคาะเด่นสุดให้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับ <coughs> ก็สรุปสองตัวล่างก็ได้เด่นหกชุดนะครับงวดนี้นะครับหกชุด ก็จะเคาะเด่นสุดให้นะครับเด่นสุดนะครับ ว่างวดนี้ จะได้ตัวไหนกันบ้างนะครับเด่นสุดนะครับ เด่นสุด เน้นๆเลยนะครับ ถ้าเลขเก้ามาก็น่าจะเห็นนะครับน่าจะมีชุดใดชุดหนึ่งมานะครับ ระหว่างหกชุดนี้นะครับหกชุดนี้นะครับ <coughs> น่าจะเห็นชุดใดชุดหนึ่งมานะครับ หกชุดนี้นะครับ ถ้าเลขเก้ามาก็น่าจะเห็นชุดใดชุดหนึ่งมานะครับนะครับ ก็วิ่งนะครับ ผมให้วิ่งนะครับวิ่งเก้าตัวเดียวนะครับนะครับ วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับล่างนะครับ ผมมาเคาะให้อีกทีหนึ่งนะครับว่า จะเหลือกี่ชุดนะครับเป็นชุดเด่นสุดนะครับ ผมก็จะให้ ก็จะมีชุดนี้นะครับ ที่เป็นชุดเด่นนะครับเด่นสุดนะครับแล้วก็จะมี ชุดนี้นะครับ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะครับ สามชุดนี้นะครับท่านผู้ชม ท่านได้เห็นต่างผมก็ลองเอาสามชุดนี้ไปติดดูนะครับห้าเก้า สามเก้าแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ ท่านไหนเห็นต่างนะครับ นะครับ ก็จะได้เด่น ก็มีแค่หกชุดนะครับจาก ยี่สิบสี่คู่ชุดนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็จะเหลือแค่หกชุดนี้นะครับแล้วเด่นสุดผมก็เคาะให้แล้วนะครับ มีสองเก้า หกเก้าแล้วก็สี่เก้านะครับ อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับ มี สอง แล้วเก้าแล้วก็จะมี สี่ เก้านะครับ แล้วก็จะมีหกเก้านะครับ อ่า มีแค่สี่ชุดนี้นะครับท่านไหนชอบ ก็ลองไปติดดูนะครับท่านไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับสรุปสองตัวล่างนะครับ ให้แล้วนะครับท่านผู้ชม ได้เด่นสุดเน้นๆก็มีแค่สามชุดนะครับ ชุดรองก็ ชุดรองก็มีสามชุดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผม จะได้ทำให้นะครับเป็นชุดรองนะครับ อื่นใดอย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับท่านผู้ชม เผื่อจะมาตัวกลับนะครับ นะครับสรุปสองตัวล่างเด่นหกชุด แล้วก็เด่นสุดก็เน้นๆก็ให้แค่สามชุดนี้นะครับ สองเก้า แล้วก็ สี่เก้าแล้วก็หกเก้านะครับ ชุดรองนะครับเป็นชุดรองนะครับ ชุดรอง ชุดรองก็จะมี สามเก้านะครับ แล้วก็จะมีห้าเก้านะครับ แล้วก็มีเจ็ดเก้านะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้เป็นชุดรองนะครับ ชุดรองนะครับ อ่า เด่นสุดก็มีสองเก้าแล้วก็สี่เก้าแล้วก็หกเก้านะครับอย่าลืมไปกลับด้วยนะครับ มีเก้าสองแล้วก็เก้าสี่แล้วก็เก้าหกนะครับเดี๋ยวผม เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหกนะครับ กลับตัวด้วยนะครับเห็นไหมครับ ผมกลับให้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้วิ่งเก้าตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับวิ่งเก้าตัวเดียวล่างนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ติดบนล่างด้วยนะครับถ้าชอบสายวิ่งนะครับ อื่นใดก็ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามมาให้ด้วยนะครับ นะครับ ได้เด่นแค่หกชุดตรงนะครับ และเด่นสุดเน้นๆก็ได้แค่สามชุดนะครับชุดรองก็มีสามชุดนะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับคำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนัน ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูครับท่านไหนชื่นชอบลองไปติดดูนะครับ สรุปล่างนะครับสองตัวล่างนะครับ ได้เด่นแค่หกชุดนะครับจาก ยี่สิบสี่ชุดก็จะเหลือหกชุดนะครับ แล้วผมก็มาเคาะ เจาะเด่นให้ก็เหลือแค่สามชุดนี้นะครับไปกลับให้แล้วนะครับเห็นไหมครับ ได้เด่นสุดเน้นๆก็มีแค่สามชุดนี้นะครับ คาดหวังว่าถ้าเลขเก้ามาก็น่าจะเห็นนะครับหกชุดนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมติดให้ ครบหกชุดนะครับ ถ้าท่านทิ้งชุดใดชุดหนึ่งไว้อาจจะ ไม่ถูกรางวัลนะครับ อาจจะไม่ถูกรางวัลนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าชอบเน้นก็มีสามชุดนี้ครับท่านไหนชอบเน้นนะครับมีสามชุดนี้ไปกลับด้วยนะครับชุดรองก็มี สามเก้า ห้าเก้าและเจ็ดเก้านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับชุดสรุปสองตัวล่างนะครับโค้งสุดท้ายนี้นะครับน่าจะมีแค่นี้นะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนที่เข้ามาติดตามใหม่ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ ท่านไหนได้แชร์ออกไปก็ ให้ เพื่อนท่านอื่นๆได้เห็นได้ชมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้แชร์ไว้ให้นะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เด่นสุดเน้นๆก็มีแค่สามชุดนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีเด่นหกชุดนี้นะครับ งวดวันที่อะไรนะครับงวดวันที่ สิบหกนะครับสิบหกพย หกเจ็ดนะครับ อย่าลืมนะครับชื่นชอบก็อย่าลืมติดไว้นะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ เหลือไม่กี่วันแล้วนะครับท่านผู้ชมเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับตัวเลขก็จะออกแล้วนะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปตัวเลขรวมสูตรสรุปให้นะครับก็ได้แค่ชุดเดียวนะครับชุด นะครับเดี๋ยวรวมสูตรสรุปให้เลยนะครับได้แค่ชุดเดียวชุดเดียว หรือว่าเม็ดเดียวนะครับ วัดดวงกันเลยนะครับ อันนี้สรุปสองตัวล่างโค้งสุดท้ายให้นะครับ ก็ได้เด่นแค่หกชุดนะครับ เด่นสุดก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับสามชุดนี้นะครับ สองเก้า สี่เก้าแล้วก็หกเก้านะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ขอโชคดีทุกๆท่านนะครับขอให้ถูกรางวัลกันนะครับ